สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ นี่พ่อควานก็ได้พาแม่ดีวามาทัวร์นะครับผม เที่ยวต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็หลังจากโควิดเบาบางเล็กน้อย พ่อควานก็มาหาเก็บคะแนนนะครับผมเพื่อที่จะไปต่อกันศาสตร์บ้านพังดีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะบ้านแม่ดีวาก็หลังไม่ใหญ่นะครับพ่อควานทำหลังเล็กๆ เพราะพื้นที่ไม่พอก็ต้องทำหลังเล็กครับผม ทำตามคะแนนครับ เพราะพ่อควานเองก็งบประมาณก็ไม่เยอะนะครับผม ก็ยังดีที่ได้แม่แม่ เอฟ ซี เมตตานะครับผม ให้กับแม่ดีวาได้มีร่มเงาได้บังแดดบังฝนบ้างนะครับผม แต่ก็ยังขาดกันศาสตร์ครับ เพราะช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อย ลมก็แรง เวลาแดดออกก็จะส่องใส่แม่ดีวา ก็จะร้อนครับผมพ่อควานก็เลยได้ออกมาทัวร์เพื่อที่จะหาคะแนนไปต่อกันศาสตร์ให้กับบ้านพังดีวาครับผม อันนี้แม่ดีวาก็ได้กินอาหารเยอะแยะครับ ต่างจังหวัดนี้หญ้าอาหารการกินของมีดีวาเนี่ยก็เยอะครับผม มีทั้งหญ้าในพื้นและต้นไม้ที่เขากินได้ เป็นไม้เครือไม้ต้นนะครับผม ที่พ่อควานเคยหาให้กินอยู่ที่บ้านนะครับ เยอะครับต่างจังหวัดนี้เพราะเขาไม่ไม่มีช้างที่จะกินนะครับผม เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายซะส่วนมากครับ เพราะช้างก็ไม่ได้อยู่ทั่วไปเนาะ ก็จะอยู่ตามที่เคยอยู่ ตามบรรพบุรุษเราเคยได้เลี้ยงดูแลกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นสมัยสู่สมัยนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงพักกลางวันครับผม สี่โมงเช้า พ่อควานก็พาแม่ดีวามาพักผ่อนนะครับผม ตามร่มไม้ ข้างๆป่าหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านนะครับผม อันนี้ก็มีเวลาได้ลงคลิปนะครับ ทำคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับผม นี่ก็ใกล้จะถึงโคราชแล้วครับผม น้ำเยอะครับแถวนี้ ต้องอาศัยฝั่งหนองน้ำชนบทหมู่บ้านนะครับ ยืน แถวต่างจังหวัดนี้เขาจะมีป่ามีโนนนะครับผม เป็นโคกเล็กๆซะส่วนใหญ่นะครับผมเป็น แถวนี้ ออกจะออกทางทำไร่มากกว่าทำนานะครับผม นี่ก็กินหญ้าอย่างสบายใจเลยครับยืดพือหูวีหางพุบพับพุบพับเลยครับผม อากาศวันนี้ก็ อบอ้าวเล็กน้อยครับ มีลมปล่อยๆดีกว่าทุกวันที่ผ่านมา สามสี่ วันที่ผ่านมานี่โอ้โหอากาศอ้าว อบอ้าวทั้งร้อนด้วยครับผม ต้องอาบน้ำให้ดีวา ทั้งวันเลยครับ ตักน้ำรดให้ทุกวันเลยทั้งวันเลย สามสี่ วันที่ผ่านมา ร้อนครับผม นี่พ่อควานก็หุงข้าว เสร็จ ก็จะมาอาบน้ำให้อีกรอบหนึ่งครับผม หนองน้ำก็อยู่ข้างๆครับคุณแม่อยู่ต่อหน้าแม่ดีวายืนอยู่ที่เป็นหนองน้ำนะครับผม ก็ได้ร่มไม้สะเดาสองต้นใหญ่ๆพอได้บังแดดได้ครับช่วงกลางวัน ข้างๆนี้ก็มีต้นไม้ที่แม่ดีวากินได้นะครับเป็นหญ้าต้นไม้ ไม้กันหุงนะครับผม ไม้พวกนี้จะเป็นยาระบายท้องอย่างดีเลยครับก็มีเครือ เยอะ หญ้าในพื้นดินก็กินได้ครับผมเป็นหญ้าเครือ ที่แถวบ้านพ่อควานไม่มีนะครับหญ้าพวกนี้ นี่จะเป็นสั่งฝั่งสระหนองน้ำนะครับผม วันนี้ได้กินหญ้าสบายใจเลยครับผม ยืนกระพือหูกระพือหางพือปรับพือปรับ ดู ดูท่ายืนนะครับผม มันจะเป็นหนองน้ำอยู่ข้างหน้าแม่ดีวายืนอยู่นะครับผม ข้างนี้จะเป็นหนองน้ำนะครับเป็นฝั่งไม้ป่าไม้ ข้างๆหนองนะครับผม ก็พอได้ยืนได้อยู่ได้กินครับต้นไม้นี่ก็กินได้ครับผม ยืนกินสบายใจเลยคุณดีวา มีร่มไม้ใหญ่ด้วยครับคุณแม่วันนี้ได้อยู่ต้นไม้ใหญ่ๆเลย อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผมวันนี้ ก็อาศัยนอนตามวัดนะครับผมบางบ้านมีศาลาก็ขออาศัยศาลาเขานอนหลบฝนนะครับช่วงกลางคืน ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่เขาได้เมตตานะครับผม วันก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับผม เพื่อที่จะได้มีคะแนนไปต่อกันศาสตร์ให้กับแม่ดีวา ได้อยู่ เพื่อที่แดดจะไม่โดนแดดส่องโดนฝนสาดนะครับผม ท้ายที่สุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณแม่วันนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผมช่องเล็กๆก็ยังรอความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ